ต่อให้เรามีเวทมนต์ที่จะสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งในโลกได้มันก็ไร้ประโยชน์เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนมุมมองจากตัวเราเองสวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังนะครับหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าตู้มหัศจรรย์คนพันจิ๋วอ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามารับฟังสปอยได้เลยครับวันนี้ผมก็มีของขบเคี้ยวที่กินโคตรเพลินมาแนะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบซึ่งมันสามารถกินได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะดูหนังฟังเพลงดูคลิปเล่นเกมนั่งนอนยืนเดินจะกินท่าไหนกันแล้วแต่ละกันเอาเป็นว่าซื้อเถอะโคตรอร่อยเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังแล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ตอนนี้กำลังจัดงานวันเกิดให้กับเด็กน้อยที่ชื่ออองรีอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ในเรื่องไม่ได้บอกทุกๆคนในครอบครัวต่างก็พากันเอาของขวัญให้กับอองรีนั่นก็เพื่ออะไรไม่รู้อีกเหมือนกันทำตามๆกันมาและของขวัญที่อองรีได้มันก็พิลึกกึกเกอเพราะว่าพี่ชายของเขาเอาตู้รูปร่างหน้าตาประหลาดมาให้แถมยังบอกว่าเก็บมาจากถังขยะแม้งเก็บขยะเอามาเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องอองรีก็เลยจำเป็นที่ต้องขอบคุณถึงจะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรก็ตามซึ่งครอบครัวของอองรีก็เป็นครอบครัวที่ดูจะมีความสุขดีพ่อกับแม่ยังอยู่ครบยังไม่มีใครตายห่าและดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนจะรักกันมากแล้วพอพวกเขาฉลองวันเกิดกันเสร็จอองรีก็ชวนแพทริกซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของเขาไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแต่พอมาถึงเขาทั้งคู่ก็ได้แต่นั่งมองเพราะเล่นไม่เป็นซะอย่างนั้นอ้าวแล้วจะมาทำมะเขืออะไรวะแพทริกก็เลยให้ของขวัญกับอองรีซึ่งมันก็เป็นตุ๊กตาอินเดียแดงที่ดูและธรรมดาสุดๆเวลาต่อมาแม่ของอองรีก็เอาลูกกุญแจมากมายที่เธอสะสมไว้มาให้กับเขานั่นก็เพื่อจะได้เอาไว้ล็อกตู้ขยะอองรีก็เลือกมาหนึ่งดอกแล้วมันก็ดันใช้กับตู้ใบนี้ได้เฉยเลยแต่อองรีก็ยังไม่รู้ว่าจะเอามันไว้ใส่อะไรอยู่ดีแม่งโคตรเกะกะแม่ก็เลยหยิบเอาตุ๊กตาอินเดียแดงที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงที่อองรีถอดไว้ให้อองรีเอามันเก็บไว้ในตู้ขยะแม่งตู้ขยะเก็บของเล่นจากนั้นอองรีอ่านนิทานเล่มหนาให้แม่ฟังก่อนนอนอ้าวลูกก็แม่ซะอย่างนั้นซึ่งมันก็ทำให้อองรีหลับเพราะอ่านนิทานจะหมดแรงแล้วพอถึงตอนเช้าอองรีก็สะดุ้งตื่นขึ้นนั่นก็เพราะได้ยินเสียงกุกกักกุกกักที่ดังมาจากตู้ขยะอองรีก็เลยตัดสินใจเดินไปที่ตู้ขยะแล้วพอเปิดออกมามันก็ทำให้อองรีต้องตกใจสุดขีดนั่นก็เพราะตอนนี้ตุ๊กตาอินเดียแดงมันดันมีชีวิตซะอย่างนั้นแม่งตู้ขยะวิเศษและดูเหมือนว่าไอ้นี่มันจะกลัวอองรีมากเพราะว่าอองรีกลายเป็นยักษ์สำหรับมันกูควรจะงงหรือจะกลัวดีแต่จู่ๆพ่อของอองรีก็ตะโกนเรียกนั่นก็เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาที่อองรีจะต้องไปโรงเรียนแล้วขังแม่งไว้แบบนี้ก่อนตอนเย็นค่อยเจอกันและในขณะที่อองรีกำลังเรียนหนังสือเขาก็เอาแต่มองดูนาฬิกานั่นก็เพราะอยากจะเล่นกับมนุษย์จิ๋วที่อยู่ในตู้ขยะแม่งอยู่แบบลุกลี้ลุกลนนั่นแหละครับพอกลับมาถึงบ้านเขาก็รีบตาลีตาเหลือกวิ่งขึ้นไปหาตู้ขยะอย่างรวดเร็วแต่พออองรีเปิดตู้ขยะออกมามันก็ทำให้เขาพบว่าตอนนี้อินเดียแดงจิ๋วกลับกลายเป็นของเล่นอีกแล้วอ้าวหรือว่ากูหลอนไปเองวะแล้วพอถึงตอนกลางคืนในขณะที่อองรีหลับเขาก็สะดุ้งเสียงที่ดังกุกกักกุกกักมาจากตู้ขยะอีกแล้วแม่งเริ่มหลอนอีกแล้วมันจึงทำให้อองรีต้องเปิดตู้ดูว่าอินเดียแดงมันกลับมามีชีวิตอีกแล้วใช่ไหมแม่งเอาอีกแล้วเห็นคาตาอองรีก็เลยลองพูดคุยกับมนุษย์จิ๋วอินเดียแดงคนนี้แบบกล้าๆกลัวๆและอินเดียแดงคนนี้ก็แนะนำตัวเองว่าเขาน่ะชื่อลิตเติ้ลแบร์เขาเป็นคนเผ่าอินเดียแดงในปี 1761 แม่งโคตรเก่าโคตรแก่อองรีก็พยายามพูดคุยกับแบร์และแสดงท่าทีว่าเขาน่ะเป็นมิตรซึ่งแบร์ก็ยังงงๆว่านี่มันความฝันหรือความจริงกันแน่แม่งจู่ๆก็มาเจอเด็กตัวบอกควายกูไม่ได้ใหญ่มึงอะเล็กจากนั้นอองรีก็ให้แบร์ลองเหยียบขึ้นมาบนมือของเขานั่นก็เพื่อจะเทียบขนาดแม่งโคตรหน้าแดกอ้าวจะแดกกูซะงั้นแต่จู่ๆอองรีก็ไปรื้อของเล่นนั่นก็เพื่อหาบ้านให้กับแบร์แต่ดูเหมือนว่าแบร์จะไม่ค่อยชอบใจนักนั่นก็เพราะว่ามันเป็นกระโจมพลาสติกอองรีก็เลยเอามันไปใส่ตู้ขยะแล้วพอเปิดออกมามันก็กลายเป็นกระโจมหนังสัตว์ซะอย่างนั้นแม่งตู้ขยะอเนกประสงค์ชัดๆแล้วพอแบร์เข้าไปนอนหลับแล้วอองรีก็ปิ๊งไอเดียออกของเล่นที่เขาชื่นชอบยัดเข้าไปในตู้ขยะแม่งจัดปาร์ตี้ได้เลยทีนี้แต่พอเขาเปิดตู้ขยะออกมามันก็ทำให้เขาเห็นนะครับว่าไอ้พวกนี้นะมันกำลังตีกันแบบมวยตัวอิลุงตุงนางสุดๆแม่งดาร์ธเวเดอร์กูสู้กับกะปอมซะงั้นมันจึงทำให้อองรีต้องเปลี่ยนใจปิดตู้และเปิดใหม่และเอาไอ้พวกนี้กลับไปเก็บที่เดิมแม่งเกือบโดนของเล่นไล่ฆ่าละเมิงเช้าวันต่อมาแบร์ก็ปลุกอองรีที่กำลังหลับอยู่นั่นก็เพราะว่าแบร์เหงาไม่มีอะไรทำและดูเหมือนว่าแบร์จะยังไม่อยากกลับไปเป็นของเล่นเขาก็เลยบอกอองรีว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อมันจึงทำให้อองรีดีใจมากที่แบร์อยากจะอยู่กับเขาดีมีของเล่นใหม่จากนั้นอองรีก็พาแบร์ออกมาที่สนามหน้าบ้านมันจึงทำให้แบร์มาเห็นโลกข้างนอกที่มีต้นไม้และสิ่งของอันบักควายแต่ก็ลงไปเดินได้แค่แป๊บเดียวอองรีก็เก็บแบร์กลับเข้ากล่องไปเหมือนเดิมแต่จู่ๆอองรีก็เอาแบร์มาวางไว้ที่บันไดนั่นก็เพื่อไปหาอุปกรณ์ให้แบร์เล่นมันจึงทำให้แบร์ที่อยู่ในกล่องโดนนกพิราบเข้าโจมตีแม่งวางไว้แป๊บเดียวเกือบโดนนกแดกแล้วมันก็ทำให้แบร์ได้รับบาดเจ็บอองรีก็เลยเข้าไปขโมยของในห้องพี่ชายเพราะว่าของเล่นพี่ชายเขามีฐานแพทย์นั่นแหละครับอองรีก็เอาฐานแพทย์มาเข้าตู้ขยะมันจึงทำให้ฐานแพทย์มีชีวิตและมารักษาแบร์แบบที่แพทย์สนามนี้ก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาซึ่งแพทย์สนามคนนี้ก็คิดว่าเขาน่ะกำลังฝันไปแถมยังบอกว่าตอนนี้เขากำลังหลับลึกอยู่ในสนามรบแม่งโคตรเลอะเทอะอองรีก็เลยเอาฐานคนนี้กลับเข้าไปในตู้ขยะเพื่อให้เขากลับกลายเป็นของเล่นเหมือนเดิมแม่งโคตรน่ารำคาญและสักพักอองรีก็ลงไปเอาอาหารมาให้แบร์กินเลี้ยงง่ายแดกไม่เปลืองซึ่งหลังจากนั้นอองรีก็หาสิ่งของต่างๆมาให้กับแบร์เพื่อใช้ในการสร้างบ้านแล้วพอหาของสร้างบ้านให้กับแบร์ครบแล้วอองรีก็ต้องไปเรียนหนังสือเหมือนเดิมแต่อองรีก็ไม่ได้แค่ไปเรียนเฉยๆเขายังแอบเข้าไปขโมยตุ๊กตาอินเดียแดงของโรงเรียนมาตัวหนึ่งแล้ววางของเล่นของเขาเอาไว้แทนหาเพื่อนให้แบร์เวลาต่อมาอองรีก็เอาตุ๊กตาอินเดียแดงตัวใหม่มาอวดแบร์ซึ่งดูเหมือนว่าแบร์จะรู้จักเผ่าอินเดียแดงเผ่านี้ด้วยนะครับและพออองรีเอาตุ๊กตาตัวนี้เข้าไปในตู้ขยะเพื่อให้มีชีวิตตาแก่นี่พอมีชีวิตก็เห็นอองรีตัวบอกควายมันจึงทำให้ตาแก่นี่ช็อกตาตั้งตายห่าไปทันทีแม่งตุ๊กตาโคตรเยอะเสือกเอาตุ๊กตาใกล้ตายมาเมื่ออองรีเห็นแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจมากที่จู่ๆก็มีคนมาตายต่อหน้าต่อตาแม่งเอาตุ๊กตามาฆ่าโคตรบาปแบร์ก็เลยบอกว่าให้เอาตาแก่นี่ไปฝังเถอะแต่อองรีก็ไม่กล้าเพราะเขาไม่เคยเห็นคนตายมาก่อนอองรีก็เลยตัดสินใจปิดตู้แล้วเปิดใหม่เพื่อให้ศพกลายเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิมแค่นี้ก็จบจากนั้นอองรีก็ลงมาคุยกับพ่อเพราะว่าเขาทำใบเลื่อยของพ่อหายไปพ่อของเขาก็เลยใช้เขาไปซื้อมาใหม่เพื่อเป็นการลงโทษและมันทำให้อองรีมาเจอกับแพทริกเพื่อนซี้ของเขาที่วันนี้แพทริกมีตุ๊กตาตัวใหม่มาเล่นด้วยแม่งมีมาใหม่อีกแล้วแต่พออองรีกลับมาถึงบ้านเขาก็พบว่าตอนนี้พี่ชายของเขาทั้งสองคนกำลังนั่งดูโครงบ้านที่แบร์ได้สร้างมันขึ้นมาอองรีเมื่อเห็นแบบนั้นก็พยายามไล่พี่ทั้งสองคนออกไป แต่พี่ชายทั้งสองคนก็ไม่ออกมันเลยทำให้อองลีตัดสินใจเตะหนูของพี่ชายกลิ้งก็ลุกก็ลุกลงไปด้านล่างจนกลายเป็นหนูควงสว่านมันจึงทำให้พี่ชายทั้งสองคนรีบออกมาจากห้องอองรีทันทีแม่งเตะไม่เกรงใจกูเลยจากนั้นอองรีก็พยายามหาแบร์ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ซึ่งเขาก็ได้บอกเรื่องของแบร์ให้กับแพทริกรู้อองรีก็บอกกับแพทริกว่ามันเป็นตู้ขยะที่ทำให้แบร์มีชีวิตแพทริกก็เลยเอาตุ๊กตาคาวบอยใส่เข้าไปที่ตู้ขยะเพื่อให้คาวบอยมีชีวิตเหมือนกันนั่นแหละครับไอ้คาวบอยตัวนี้ก็โผล่พรวดออกมาจากตู้ขยะทันทีซึ่งดูเหมือนตอนนี้ไอ้คาวบอยตัวนี้มันกำลังเมาอย่างหนักแถมมันยังยิงปืนใส่แพทริกซะอย่างนั้นแม่งไม่เจ็บสักนิดเดียวอองรีเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยจับไอ้คาวบอยคนนี้เก็บไว้ในลิ้นชักซึ่งไอ้คาวบอยคนนี้มีชื่อว่าบูนและอีกสักพักอองรีก็พาแบร์มาทำภารกิจล่ากวางที่ใส่กล่องมาพร้อมกับแบร์เพื่อให้แบร์ไล่ล่ามันในการทำอาหารและทำไมไม่แดกมันซะตั้งแต่อยู่ในกล่องลำบากมันล่าอีกซึ่งแบร์ก็สามารถล่ากวางที่กำลังมึนงงได้นะครับแม่งโคตรภูมิใจส่วนอองรีก็เอาตุ๊กตาตายมาฝังเพราะมันเป็นของเล่นที่ตายแล้วแม่งมีของเล่นตายด้วยเอาเข้าไปวันต่อมาที่ตอนนี้อองรีกำลังหลับอยู่จู่ๆอองรีก็ได้ยินเสียงปืนนั่นก็เพราะตอนนี้คาวบอยกับอินเดียแดงกำลังต่อสู้กันอย่างเมามันแม่งไม่ค่อยจะถูกโรคกันดันปลุกขึ้นมาอยู่ด้วยกันอองรีก็เลยจับเขาทั้งคู่แยกแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นไอ้สองตัวนี้มันก็ด่ากันแบบไม่หยุดแม่งน่ารำคาญจริงๆแล้วพอถึงเวลามาเรียนอองรีก็ดันเอาไอ้สองตัวนี้มาที่โรงเรียนด้วยนั่นก็เพราะแพทริกบอกให้อองรีเอามาด้วยถ้าไม่เอามากลัวเพื่อนจะโกรธอีกซึ่งมันก็ทำให้ไอ้สองตัวที่อยู่ในกระเป๋าไม่มีอะไรทำจนเขาทั้งสองคนคุยกันไปคุยกันมาและสนิทกันซะอย่างนั้นกลายเป็นเพื่อนกันเฉยเลยแต่ดูเหมือนไอ้แพทริกมันอยากจะโชว์เพื่อนมันจึงทำให้อองรีต้องปี๊ดแตกคุณครูที่เห็นแบบนั้นก็พยายามห้ามเด็กทั้งสองคนไว้และขอดูของที่อยู่ในกระเป๋าว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่แต่พอแพทริกหยิบแบร์และบูนออกมาไอ้สองตัวนี้มันก็ดันแข็งทื่อเป็นของเล่นซะอย่างนั้นอ้าวทะเลาะกันเรื่องของเล่นกิ๊กก๊อกและเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เด็กสองคนปรับความเข้าใจกันได้แบบงงๆเวลาต่อมาอองรีก็แอบมาขโมยตุ๊กตาของโรงเรียนอีกแล้วแต่คราวนี้เขาเลือกตุ๊กตาที่ดูแล้วไม่น่าจะตายไวแบบนั้นเอาตัวที่แข็งแรงแข็งแรงซึ่งตุ๊กตาตัวนี้ก็เป็นตุ๊กตาหญิงสาวอินเดียแดงที่สวยเซ็กซี่สุดๆนั่นก็เพราะว่าอองรีอยากจะหาเมียให้แบร์มิติใหม่แห่งการหาเมียแล้วมันก็ทำให้บูนอยากจะได้เมียบ้างแต่อองรีก็ดันหยิบมาแค่ตัวเดียวแม่งจากหนังเด็กๆจะกลายเป็นหนังสแวกแก๊กซะแล้วแต่พออองรีจะเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปใส่ตู้ขยะเขาก็ดันหาตู้ไม่เจอซะอย่างนั้นอ้าวตู้หายไปไหนวะและตู้ขยะที่หายไปนั่นก็เพราะพี่ชายของอองรีเอามันไปซ่อนไว้เพราะโกรธที่อองรีน่ะเตะหนูของเขากลิ้งก็ลุกก็ลุกในวันนั้นต้องโดนเอาคืนแล้วพออองรีได้ตู้ขยะคืนมาเขาก็เห็นว่ากุญแจมันหายไปซึ่งพี่ชายก็ดันไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนมันจึงทำให้อองรีไม่สามารถปลุกหญิงให้กับไอแบร์และไอบูนได้แม่งอดได้เมียแถมยังไม่สามารถทำให้สองตัวนี้กลับกลายเป็นตุ๊กตาได้อีกต่างหากเมียก็ไม่ได้กลับก็ไม่ได้นรกชัดๆและในคืนนั้นพวกเขาก็พากันนอนดูทีวีแต่หนังมันก็ดันเป็นหนังที่พวกคนขาวกำลังไล่ล่าสังหารชาวเผ่าเพื่อแย่งชิงดินแดนมันจึงทำให้แบร์เสียใจและสับสนกับสิ่งที่เห็นเขาจึงง้างธนูเพื่อจะยิงช่วยชาวเผ่าด้านในทีวีแต่เวรของกรรมไอ้บูนมันก็ดันยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะอิงกับหนังมากเกินไปซึ่งมันก็ทำให้แบร์ยิงเข้าไปที่บูนแบบที่เขาไม่ได้ตั้งใจ อ้าวแค่อินกับหนังโดนยิงเฉยเลย และในคืนนั้นแม่ก็มาบอกกับอองรีว่าให้ระวังหนูด้วยนะ เพราะว่าหนูพี่ชายอองรีหลุดออกจากกรงมันจึงทำให้อองรีต้องมานั่งเฝ้าดูแบร์ที่กำลังทำพิธีเรียกขวัญจากการที่บูนโดนยิง แม่งโดนยิงดันทำพิธีเรียกขวัญ ซึ่งอองรีก็นั่งเฝ้าแบร์เพราะกลัวว่าแบร์จะโดนหนูฆ่าไปแดก แล้วก็จริงๆนะครับอองรีก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังมาจากที่พื้นอองรีก็เลยงัดพื้นดู มันจึงทำให้เขาเห็นว่ากุญแจมันโดนหนูฆ่าไปซ่อนไว้ใต้พื้น แบร์ก็เลยอาสาจะลงไปเอากุญแจให้ ซึ่งแบร์ก็สามารถเอากุญแจออกมาได้ ส่วนในหนูจอมซนแพทริกก็เอามันออกไปทิ้งด้านนอกทันที แม่งคอดซอน แล้วพออองรีได้กุญแจมา เขาก็รีบปลุกแพทย์สนามทันที เพื่อให้รักษาบูนที่กำลังร่อแร่อยู่ แล้วพอรักษาเสร็จอองรีก็ส่งให้แพทย์สนามกลับไปเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิม ส่วนแบร์กับบูนเขาทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะกลับไปยังที่ที่เขาจากมา ซึ่งมันก็เป็นแค่ตุ๊กตา แต่พวกเขาไม่สนใจ แบร์ก็เลยเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของเขาให้กับอองรีฟัง ซึ่งอองรีก็จินตนาการว่าเขาน่ะได้เจอกับแบร์ในร่างเต็ม ไม่ใช่ตัวกระเปียกแบบนี้แบบนี้สิถึงจะถูก จากนั้นพวกเขาก็ทำการล่ำลากัน ซึ่งอองรีก็เสียใจ ราวกับว่าเขาไม่สามารถเรียกแบร์กลับมาได้อีกจะเรียกเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งหลังจากที่อองรีเลิกใช้ตู้ขยะแล้ว เขาก็เป็นเด็กที่โตเป็นผู้ใหญ่ และมีความรับผิดชอบมากขึ้น นั่นก็เพราะว่าแบร์เป็นคนสอนเขาจบแค่นี้แหละ แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ แล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ